สวัสดีครับ เจอใครเนี่ย สวัสดีครับก่อน เพิ่งตื่นนอนเลยงอแงนิดนึงเพิ่งตื่น สวัสดีลุงก่อน สวัสดีครับ โอ้ เจอกันแล้วค่ะ FC <laughs> เพิ่งตื่นเดี๋ยวนี้นะนี่
ยังงงอยู่
หลับ เขาไปเล่นห้างอะไรนะมาห้างอะไรลูก ตรงเอกมัยที่เขาเปิดใหม่อ่ะ
ยังงงอยู่
ยังงงตื่นแล้วก็จูงมาเลย ตื่นแล้วก็จูงมาเลย อ้าว
ก็แอนอยู่ใกล้กับเพื่อนไง
ใช่ เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เลย เอ้า ร้องทำไมเอาลูกร้องทำไมนี่ไงแม่มาแล้ว เอาเหรอเอา เดี๋ยวลุงเสือ นี่ย่ามีของมาฝากน้องด้วย นี่น้องชอบไหม ป้าอ่อนซื้อมานะเนี่ยเอาไปดูซินี่ เอาไปดูก่อนนะถือให้ย่าดูก่อนเร็วๆถือซิน้องถือซิถือให้ป้าอ่อนดูก่อนถือเดี๋ยวเอาถุงให้สวยไหมสวยไหม ว้าวสวยเลยถูกใจไหมเนี่ย ถูกใจไหมครับโอ้ยเทพเตะบอลกับพี่โอ โอ้อะใส่ถุงก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่งไปถ่ายในโต๊ะ นี่นะคะ มาเจอกันแล้วนะคะ ไปลูกไป เจอกันละ
ครับเป็นปกติ
เอาต้มยำ
สั่งให้ติวเตอร์ยัง
ซึ่ง
เส้นอะไรเดี๋ยวเส้นอะไร
ไหนมีอะไร
มีเยอะ
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือนานแล้ว
ของติวเตอร์สั่ง
สั่งเราเล็ก
เอาเส้นเล็กต้มยำไม่ใส่พริกนะคะใส่แค่
ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
ถ้วยเล็กแต่กินหลายๆถ้วย <laughs> อยากกินหลายๆถ้วย เอามาทีสองเลย กินลูกชิ้นไหม มันมีถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กจะกินหลายๆถ้วย ติวสั่งอะไรครับ ติวสั่งอะไรลูก ติวสั่งอะไรครับ
ชิดเลย
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ป้าออน
มุงลวด
ฮะ
แถมมุงลวดด้วยนึกว่าจะไม่
ให้
อยู่ใกล้ลูกไง
ยายดูจบแล้ว ไปอยู่ได้เลยค่ะ
อะไร
อะไรทำอะไร สั่งอะไรเมื่อกี้สั่งอะไร สั่งอะไร
ขอผักด้วยนะ
แคบหมูด้วยแคบหมูด้วยนะคะ
โอ้ยแม่รู้ว่ากินอันนี้นะแค่หมูอยู่บ้านเป็นพวงเลย พวงแบบอร่อยด้วยนะคะ น้องติวมีรองเท้าสวยนะคะ
เดี๋ยวมันร้าย ร้ายคืออะไร
สีเขียวก็สวยแต่ว่าน่าจะได้ทั้งสองคู่แหละคิดว่านะ เจอน้องติวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ว่า
หายแก้วหนึ่งวะเนี่ย
ไม่ใช่
อีกแก้วหนึ่ง
นะเอาแก้วเปล่า
เสือก็ไม่เอาน้ำแข็ง
อ้าวเหรอ
อร่อยไหมครับ โอ้ของชอบเลยเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้มีแต่กระป๋องเปล่า
เหมือนเราบอก Thank you.
ติว ดูรถเหรอลูก ไปเล่นมาสนุกไหมบอกยายบอกย่าก่อนแล้วไปเล่นมาสนุกไหมครับ แล้วเล่นอะไรมั่ง เล่นอะไรมั่ง
สไลเดอร์
เล่นอะไรมั่ง
หนาวเลยนะ
เออหนาวหนาวเย็นเย็น
ฮะ
แอร์เย็น
เสื้อแขนยาวไม่เอามาด้วย
รถ
ตอนนี้ก็มาเจอน้องติวเตอร์แล้วนะ FC นะคะ
หากันจนเจอ
นี่ไงเดี๋ยว
มองเฉยๆ เดี๋ยวไปถึงน้องแหละของเล่นไว้ให้น้องอะ น้องมองเฉยๆน้องเล่นไม่เป็น
ใคร
ของเล่น
อ๋อ
นั่นของเล่นไปให้แม่แง่มาซื้อเหมือนบอกเป็น
อ๋อ ส่งไปถึงบ้านแล้วเหรอ อืม
เอาไปให้คนเล็กเดินได้แล้วนะคะ เดินเก่งแหละ อะไรนะเสือไปยังไม่เดิน บอลเลนกับไทย
ตอนยอดวิวปังมาก
ตอนนี้เดี๋ยวลุงเสือจะไปบ้านไปเอาอีก ต้มยำไม่ใส่พริก เพราะบอกเขาว่าต้มยำไม่ใส่พริก
บะหมี่
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้เยอะมาก
เรื่องของพี่โดนเอาเส้นเล็กไม่ใส่ผักไม่ใส่พริกของเด็ก
ของเด็ก
น้ำร้อนใส่ครับ
ฮะ
กระปุกน้ำใสอะ
น้ำใส
เอาน้ำใสของเด็ก
เอาน้ำใส
อันนี้มีพริกลืมไปสั่งให้นางมาเลย
เอาฝากวางไว้ฝั่งนู้นเลย
ยังไม่ได้ใส่พริกไม่ใช่เหรอ มันก็ใส่พริก
เออ
เขาใส่มาแล้ว
อยู่นะ
ไม่ได้ใส่
นั่นไง
อ๋อเขาใส่พริกเผา ไม่ได้ใส่ ของยายต้มยำ อันนี้น้ำตก น้ำตกน้ำตกอันนี้น้ำต้มยำ ไม่เหมือนกัน
ไม่ชอบไอเดียการทำไอเดียของเขา
เหรอชอบไหม
มันทำเป็นคู่ไว้ไง
เนี่ยเสือพาไปก็มานะคะที่
เพราะว่าถ้าไม่ทำเป็นคู่มันจะล้วง โคเลโคเลโคเล
ลอง โคเลหาอีกใช่ไหม
ถึงแล้วนะของเราจะ
ว้าวกระโดด
นี่พี่ติ้ว
ติวของติวมาแล้ว เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รามคำแหงบิ๊กซีราม เอามาอีกสิแคบหมูอ่ะ อันนี้ของยายต้มยำนะคะ ไม่ใส่พริกนะคะ
ใส่ได้ปะ ตอนนี้ปะช้อนนะ
อันนี้ของเสือพาไปนะคะ มีผักด้วยนะคะ
เอาใส่อีกได้นะไม่ใส่ได้ปะ
โอ้ของน้องติวน่ากินจังเลย ของติวน่ากินนะครับ อร่อยไหมเหี่ยว ฮะ
ถ้าเป็นจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเขาเปิดช่องแล้ว เขายังไม่ทำ
ใคร เปิดหรือยัง นี่ไง นี่ เปิดเลย
เปิดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยอยู่นี่แล้วเปิด ไปส่องเขาแนะนำอยากให้เปิดตั้งนานแล้ว น้องเหี่ยวถ้าเปิดปังเลยนะจะบอกให้ ถ้าเหี่ยวเปิดปังเร็วเพราะเหี่ยว แบบนั้นคน search หาง่าย อร่อยไหมครับ โอ้ยแม่ป้อนอีก กินอะไรอ่ะกินน้ำตกหรือกินอะไรอ่ะ เสือนะกินอะไรครับ กินน้ำตก ตอนนี้เราก็อยู่ข้างๆเอ็มไอ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ แซ่บ ติวหันหน้ามาลูก ติวหันหน้ามาเอาป้ายออกบังหน้า อร่อยไหมครับ
เอาค่ะกับแม่หมวย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วย